SKE มาจากธุรกิจครอบครัว มาก่อนก่อนที่จะเป็น Family Go Big Go Public เนี่ยเราเริ่มต้นโดยการรับสัญญานะครับเป็นสัญญาระยะยาวในการบรรจุก๊าซ เอ็น จี วี ให้กับรถขนส่งก๊าซ เอ็น จี วี ของปตท.เพื่อนำก๊าซ เอ็น จี วี เนี่ยไปส่งให้กับสถานีบริการ เอ็น จี วี ที่อยู่นอกแนวท่อก่อนปี ห้าเก้า เนี่ยเราก็ได้เริ่มศึกษาโครงการต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับพลังงานทดแทนมาหลายอันภายหลังที่เราได้จดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ก็เป็นโอกาสพอดีที่เราสามารถที่จะไป เอ่อเอาโปรเจกต์นะครับของโรงไฟฟ้าชีวมวลมาได้ เรามีเป้าหมายที่จะมีโรงไฟฟ้ารวมให้ได้ สามสิบ เมกะวัตต์ภายใน ห้า ปี นอกเหนือจากการมีโรงไฟฟ้า สามสิบ เมกะวัตต์นะครับก็คือการที่ เราต้องการที่จะมี Market Cap ถึง หนึ่งหมื่น ล้าน ผมบอกว่าด้วยด้วยสเกลของธุรกิจเราเนี่ยก็จะอยู่ในระดับของ วี เอส พี พี Renewable วันนี้ก็คือ Solar Wind นะครับเอ่อ Biomass Biogas ก็จะมีอยู่ สี่ ตัวหลักๆที่เป็น วี เอส พี พี จริงๆขยะเราก็ศึกษาอยู่ด้วยเนื่องจากว่าในในในกลุ่มของธุรกิจเราเนี่ยก็มีการทำธุรกิจในเรื่องของกำจัดรับกำจัดขยะอยู่แล้ว ผมเห็นแผน พี ดี พี ที่ออกมาจะเห็นว่ากำลังผลิตไฟฟ้าที่เป็นพลังงานทดแทนยังมีกว่าหมื่นเมกะวัตต์ที่อยู่ในแผนดังนั้นแน่นอนวันนี้ถ้าผู้บริหารของประเทศทำตามแผนที่ได้วางไว้ในส่วนของแผน พี ดี พี ปี หกสอง โอกาสของบริษัทที่ทำธุรกิจเรื่องโรงไฟฟ้าก็ยังมีอยู่เยอะครับ คิดว่าเราอยาก positioning ตัวเองว่าเราเป็นบริษัทที่มีผลประกอบการที่สม่ำเสมอและปันผลดีในปี หกสอง เนี่ยเราจะมีพัฒนาการที่สำคัญก็คือการจำหน่ายไฟเข้าระบบในช่วงกลางกลางปีนี้นั่นก็จะเป็นส่วนของพัฒนาการสำคัญในส่วนของรายได้ กรอสของมันก็อยู่ประมาณสักสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เน็ตของมันอยู่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ดังนั้น ก็สามารถที่จะคำนวณได้ว่าครึ่งปีเรามีรายได้จากการขายไฟเท่าไหร่มันจะกลายเป็นกำไรเท่าไหร่เมื่อจบปีครับย้ำว่าจริงๆแล้วบริษัทเราเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจที่เป็นลักษณะ recurring income ก็คือมีรายได้ที่แน่นอน